ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน IQIYI ให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ IQIYI แอปพลิเคชันที่รวบรวมคอนเทนต์ระดับพรีเมียมกว่า สามพัน คอนเทนต์ ทั้งซีรีส์ หนัง วาไรตี้ การ์ตูน มาให้ทุกคนได้รับชมกันฟรีๆ ทั้งในแบบพากย์ไทย และคำบรรยายไทย พร้อมกับสัมผัสวิดีโอภาพชัดระดับ เอช ดี และคุณภาพเสียง Dolby Atmos สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งทาง Play Store และ App Store ค่ะ ค่ะ หลังจากเราเข้ามาในแอปนะคะ หน้าตาของหน้าแอปจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แถบข้างบนนะคะ จะมีแถบแนะนำค่ะ แถบ Seven Project ค่ะ แถบซีรีส์ ซีรีส์ไทย Sweet On ซีรีส์เกาหลี การ์ตูน วาไรตี้โชว์ โซนอันตราย หนัง แล้วก็ส่วนของสมาชิกที่สมัคร วี ไอ พี ไว้ค่ะ กลับมาที่หน้าแนะนำนะคะ เราสามารถเลื่อนเลือกดูซีรีส์ที่เราต้องการจะดูได้เลยค่ะ อย่างเช่นเราเลือกเรื่องนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเปิดเต็มจอมานะคะ ขวามือนะคะ จะเป็นการตั้งค่า จะมีตั้งค่าความเร็ว ดาวน์โหลด ข้ามตอนต้นตอนท้าย ดูเต็มจอ โหมดเสียงค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็น อี พี แต่ละ อี พี ค่ะ อย่างเรื่องนี้มี ยี่สิบสี่ อี พี ใช่ไหมคะ เราสามารถเลือกแต่ละ อี พี ที่เราต้องการดูได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนตรงที่ขึ้น วี ไอ พี ข้างบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นโหมดเสียง Dolby Atmos ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นการล็อกหน้าจอระหว่างที่เราดูค่ะ ต่อไปนะคะ รองจากล็อกหน้าจอลงมาตรงนี้จะเป็นการแก้ซับต่างๆค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าซับที่เราอ่านแล้วมันไม่ยังไม่ถูกต้องตามที่เราเข้าใจก็คือเราสามารถแก้ซับได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นการปรับระดับความชัดของภาพค่ะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการความชัดขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นซับไตเติลค่ะ อย่างเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีซับไทย อังกฤษ จีน ภาษามาเลย์ จีนตัวเต็ม เวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซียให้เราได้เลือกค่ะ ค่ะ กลับไปที่หน้าหลักนะคะ มุมขวาข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นการค้นหาค่ะ เราสามารถค้นหาซีรีส์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ อย่างเราพิมพ์ซีรีส์เรื่องนี้ไปนะคะ เราก็จะค้นหาเรื่องนี้ค่ะ มันจะทำให้เราค้นหาซีรีส์ที่เราต้องการได้ไวขึ้นค่ะ ค่ะ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชันข้างล่างนะคะ ตรงหน้าสำรวจค่ะ จะมีตรงคลังกับทางเลือกนะคะ หน้าคลังก็จะมีซีรีส์การ์ตูน วาไรตี้ แล้วก็หนังค่ะ ส่วนตรงทางเลือกนะคะ ก็จะมีแนวทางเลือกให้เราได้เลือกค่ะว่าเราชอบซีรีส์แนวไหนนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกแนวซีรีส์ที่เราต้องการไปค่ะ เมื่อเราเลือกไปนะคะ ก็จะมีแถบตรงนี้ขึ้นค่ะ จะเป็นแนวที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะมีซีรีส์ที่ตรงกับแนวที่เราต้องการขึ้นมาให้เราได้เลือกค่ะ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันในส่วนของการดาวน์โหลดนะคะ หน้านี้นะคะ คือการดาวน์โหลดไว้ดูออฟไลน์ค่ะ ขั้นตอนการดาวน์โหลดไว้ดูออฟไลน์นะคะ เราสามารถออกจากหน้านี้แล้วก็ไปค้นหาซีรีส์เรื่องที่เราต้องการได้เลยค่ะ ได้ซีรีส์ที่เราต้องการก็คลิกเข้าไปแล้วก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างค่ะ กดดาวน์โหลดทั้งหมดค่ะ กดดาวน์โหลดแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ กดตกลงค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือกำลังดาวน์โหลดแล้วนะคะ ลิสต์แบบนี้ให้เรานะคะ นี่คือตอนที่เราโหลดเสร็จแล้วค่ะ ทุกตอนใช้เวลานานนะคะ เพราะว่าแต่ละตอนมีจำนวนเวลาไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของหน้าของฉันค่ะ หน้านี้นะคะจะประกอบไปด้วยรายการโปรดค่ะ รายการโปรดนะคะ ก็คือรายการที่เรากดถูกใจหรือเพิ่มเป็นรายการโปรดไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นคะแนนของฉันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการเช็คอิน การเข้าใช้บริการแอปพลิเคชันในแต่ละวันค่ะ เมื่อเราเช็คอินแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะมีภารกิจแต่ละภารกิจให้เราได้ทำค่ะ เพื่อเก็บคะแนนสะสมไว้นะคะ ส่วนคะแนนสะสมที่เราเก็บไว้นะคะ ก็จะไปอยู่หน้าของร้านแลกคะแนนนะคะ จะสามารถเอาไปแลกเป็นบัตร วี ไอ พี สำหรับดูซีรีส์ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของการแปลซับไตเติลค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแปลซับไตเติลในแต่ละซีรีส์ที่ต้องการจะแปลค่ะ สำหรับใครที่มีความรู้ด้านภาษานะคะ สามารถมาใส่แปลซับในนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของภาษาค่ะ ภาษาที่ใช้ตอนนี้นะคะ จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาไทยค่ะ หน้าต่อไปจะเป็นส่วนของการตั้งค่านะคะ การตั้งค่าก็จะมีการตั้งค่าบัญชี ความปลอดภัย การเล่นและการดาวน์โหลด ความเป็นส่วนตัว แล้วก็หน่วยความจำ แล้วก็การอัปเดตของแอปพลิเคชันค่ะ ส่วนสุดท้ายของหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการรับชมค่ะ ประวัติการรับชมนะคะ ก็จะเป็นประวัติการดูซีรีส์ในแต่ละเรื่องของเราที่เราเคยดูไปนะคะ ก็จะบันทึกไว้อยู่ในนี้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งสมัคร วี ไอ พี เดือนแรกนะคะ จะเสียเพียงแค่ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ค่ะสำหรับการสมัคร วี ไอ พี นะคะ เราจะแบ่งเป็น สอง อย่างค่ะ คือ วี ไอ พี ธรรมดาและ วี ไอ พี Premium ค่ะสำหรับ วี ไอ พี มาตรฐานและ วี ไอ พี Premium นะคะ จะต่างกันตรงที่ วี ไอ พี Premium นะคะ จะสามารถรับชมได้พร้อมกัน สี่ อุปกรณ์นะคะ ส่วน วี ไอ พี มาตรฐานจะรับชมได้น้อยกว่าก็คือ สอง อุปกรณ์นะคะ ต่อมานะคะ สิทธิพิเศษต่อมานะคะ จะมีรับชมได้หลายช่องทางค่ะ แล้วก็ วี ไอ พี ข้ามโฆษณาได้ค่ะ Boost Ray หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ แล้วก็ระบบเสียง Dolby Atmos ค่ะ หรือการดาวน์โหลดเนื้อหา ยกเลิกได้ตลอดเวลารับชมหนังสุดฮอตก่อนใคร ซีรีส์ Exclusive หนังดังมากมายค่ะ ค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาที่ผ่านมานี้นะคะ ทาง IQIYI นะคะ ได้จับมือกับทาง Three Man Down นะคะทำเพลงออกมา ชื่อว่าเพลงมีฉันมีเธอมี IQIYI ค่ะ เพลงนี้เพิ่งได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอ Official มานะคะ เมื่อ หนึ่ง ตุลาที่ผ่านมานี้เองค่ะ พอปล่อย เอ็ม วี ออกมานะคะ ก็มีคนสนใจเป็นจำนวนมากพร้อมใช้แฮชแท็กมีฉันมีเธอมี IQIYI พร้อมคลิปวิดีโอและท่าเต้นสุดเฟี้ยวทำให้ยอดวิวพุ่งถึง หนึ่ง ล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารของ IQIYI ได้ทาง Twitter IQIYI Facebook IQIYI Thailand Instagram IQIYI Thailand และ YouTube IQIYI Thailand ค่ะ ต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอจาก แฮชแท็ก มีฉันมีเธอมี IQIYI ค่ะ
I C E I C E I C E I C E.
I C E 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 I C E.
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ สำหรับใครที่สนใจแอปพลิเคชัน iQIYI อย่าลืมไปโหลดติดเครื่องไว้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ